อ่ะเอาละครับก็สวัสดีนะแฟนๆเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ นะครับหรือว่า Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับวันนี้ครับผม GHOST MAN นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการจับสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งเป็นไอระบบใหม่ซึ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้นั่นเองนะทุกคนโดยเราครับจะต้องมาทำ quest ที่อ่าพ่อค้าสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะทุกคนที่พอนเทล่านั่นเองนะครับพอเราทำ quest อะไรเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราซื้อหนังกระติกอันนี้มานะครับอ่าซึ่งเป็นอาวุธครับในการจับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งซึ่งเราจะเอามายิงสัตว์เลี้ยงที่เราจะจับนะครับให้เลือดเหลือน้อยๆนั่นเองนะครับซึ่งเลือดเหลือน้อยมันก็จะจับง่ายนั่นเองนะครับและก็มีอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ เอ็น พี ซี จะแจกครับนั่นก็คือไอ้บอลฟ้าๆตรงนี้นะครับอ่านี่นะครับมันจะเป็นบอลคล้ายๆแบบลูกลูกปืนของหนังสติ๊กนะครับให้เรายิงนั่นเองนะครับ <laughs> อ่ะซึ่งเราเวลาเราไปจับแล้วเนี่ยเราก็จะลูกปืนมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับอันนี้นะฮะซึ่งเราครับจะต้องซื้อมาซื้อมาตุนไว้ก็ได้นะครับถ้าไข่ดวงบดีนะครับอ่าแบบนี้นะครับมันจะมีขายอยู่ที่ เอ็น พี ซี แล้วครับอ่าซึ่งที่ตัวนี้เลยฮะมันจะมีสามอันนะครับอ่าเลือกกันได้ตามสะดวกเลยนะว่าใครชอบอันไหนนะครับ สองร้อยอันไปก่อนเลยนะฮะอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นนะครับอ่านั่นก็คือไอ้นี่ครับสามอันนี้นะเป็นสับปะรดเฮ้ยเป็นไอ้แครอทนะครับแอปเปิลแล้วก็อันนี้นะครับ Morning Dew อันนี้นะครับซึ่งไอ้สามอันเนี้ยมันจะเป็น item ครับที่เราจะใช้ในการจับสัตว์เลี้ยงนะครับคือคือว่ามันจะเป็น item ที่เราจะทำให้เราครับใช้ skill ในการจับสัตว์เลี้ยงได้นั่นเองนะครับอย่างถ้าคนไหนครับอยากจับตัวไหนเนี่ยเราต้องมาดูก่อนนะตรงไลท์นะพอเราทำ quest เสร็จแล้วมันจะมีไลท์สัตว์เลี้ยงขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับอย่างผมครับจะจับไอ้ผึ้งตัวนี้นะครับเป็นมิดเทสนะครับแต่ว่าครับการได้รับมิดเทสเนี่ยจะต้องพัฒนาครับไอ้ hornet นี่นะครับอ่าซึ่งเป็นผึ้งอ่านี่นะครับเราจะต้องพัฒไปจับไอ้ตัวนี้นะเพื่อพัฒนาเป็นมิดเทสนะครับอ่าผมก็จะไปจับไอ้ตัวผึ้งตัวนี้นะครับเนาะ hornet ตัวนี้นะครับซึ่ง item แนะนำครับมันก็คือ Morning Dew อันนี้นะครับอ่าทุกคนซึ่งถ้าเราไป ใช้ item อื่นเนี่ยเราจะจับไอ้ตัวนี้มาได้นะครับอย่างถ้าเป็นไอ้ตั๊กแตนตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น Morning Dew อยู่เห็นไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นกระต่ายครับอ่ามันจะเป็นนี่ครับ Rainbow Carrot แล้วนะครับมันจะใช้ไอ้ Rainbow Carrot ในการจับนะครับอ่าแต่ละตัวมันเหมือนกันนะครับดู item ที่แนะนำในการจับให้ดีนะครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับไอ้ขวดแดงๆนี้นะครับอ่า ซึ่งผมจับไอ้ hornet นะครับผมก็จะใช้ Morning Dew นะครับผมก็ต้องซื้อไปเลยนะครับแต่ว่าแรกๆเนี่ยมันเหมือนมันจะมีแจกอยู่ สี่ห้า อันนะทุกคนถ้าเราจับ fail เนี่ยก็ต้องมาซื้อนะครับโอ้โหซึ่งมันราคาโหดมากนะทุกคนดูครับมันจะเป็นนี่นะครับ สามพัน เลยนะครับทุกคนอ่ะ สามพัน เพชรแดงเลยนะครับ อ่าผมซื้อมาก่อนสักสิบอันละกันนะฮะ ป่ะแบบนี้นะครับป๋าไปนะอ่าแบบนี้นะพอเราได้ทุกอย่างพร้อมนะครับเนี่ยครับถ้าเราซื้อมาแล้วนะมันจะมี skill สัตว์เลี้ยงขึ้นนะครับทุกคนอ่าเป็นรูปตีนมาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันต้องการเป้าหมายนะครับพอเราไปคลิกที่เป้าหมายปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการจับสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันจับยังไงนะครับ อ่ะมาแล้วนะพอเรามาถึงเป้าหมายของผมนะอย่างของผมเนี่ยเป็นไอ้ผึ้งนะครับ ให้เราครับเปลี่ยนเป้าไอ้เปลี่ยนอาวุธนะครับเปลี่ยนมาใส่หนังสติ๊กนะครับไอ้ pet slingshot อันนี้นะที่เราซื้อมาหนึ่งแสนนี่นะครับอ่ะพอเราใส่เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นนี่นะเป็นอาวุธตรงนี้มานะครับแล้วมันจะมีช่องด้านบนนี่เห็นไหมครับที่ผมใส่สีฟ้าตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นช่องแบบอ่าเป็นช่องขาวๆแบบนี้ก่อนนะครับให้เราครับมาเลือกใส่ใส่เอาไอ้ใส่ลูกดอกนะครับอ่าผมก็ยืนยันการใส่ไอ้สีฟ้าๆนี่ไปเลยนะครับอ่าแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าขึ้นมาตรงข้างบน skill นี้นะเป็นลูกดอกนะครับแล้วก็จะมีอาวุธครับในการยิงนะครับยิง <laughs> ยิงเป้าหมายนะครับ อ่าเห็นไหมพอผมล็อกล็อกเป้าหมายเซตแบบนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับเป็นไอ้ผึ้งเรียบร้อยครับมันจะมี skill ตรงรูปตีนหมาตรงล่างล่างสุดมาแบบนี้เห็นไหมครับถ้าเรากด skill ปุ๊บ skill นี้ไปเนี่ยมันจะเป็นการครับใช้ไอใช้อันนี้ครับ Morning Dew เห็นไหมครับตอนนี้ผมมีไอ้ Morning Dew นี้นะครับยี่สิบสองอันนะครับคือ Morning Dew เนี่ยจะสามารถใช้ได้แค่กับ มันจะใช้ได้หลายตัวนะครับแต่ว่าถ้าผมจะจับไอ้ผึ้ง Hornet เนี่ยผมจะต้องใช้อันนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเฉพาะตัวนะครับอ่าเห็นไหมครับ Hornet มันจะใช้ Morning Dew นี้นะครับ ในการจับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราไปซื้อกันอย่างที่ผมไปซื้อตะกี้นะครับอันละ สามพัน เพชรแดงนะครับเราสามารถกด skill ไปเลยได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะใช้ Morning Dew กี่อันนะครับ อ่าเราสามารถเลือกแล้วเรากดกดได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะเป็นการปาไปจับนะครับแล้วก็จะเป็นการเสี่ยงนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห fail นะทุกคนอ่ะมันจะต้องตรงกันก่อนนะครับเราจะถึงจะจับได้นะครับแล้วเราก็จะเหลือโอ้โหครับดูครับ ใช้ครั้งละหกอันครับกดจับหนึ่งครั้งเนี่ยตะกี้เรามียี่สิบสองอันนี่ครับกดกดจับหนึ่งครั้งครับใช้หกอันเลยนะครับแต่ว่าแบบนี้โอกาสจับมันจะได้น้อยครับเราจะต้องยิงก่อนครับทุกคน อ่ะนี่นะครับผมเลือกเป้าหมายมานะครับอ่ะแล้วผมก็ตีนะครับทุกคนกดตีไปเลยครับอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเราใหม่นะครับ <laughs> โดนโดนไอ้เหี้ยผึ้งนะครับอ่าผมจะตีตัวนี้นะครับอ่ะกด double click ไปเลยนะครับยิงเลยนะครับผมลากมาหนึ่งตัวแล้วนะครับลากแบบฟุกๆครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะเป็นการยิงหนังกระติกไปแบบนี้นะครับทุกคนอ่าดูนะครับสังเกตนะครับถ้าเลือดเหลือน้อยแล้วเรากดปาเลยนะครับ อ่ากดปาไปเลยครับนี่ครับเลือดเหลือน้อยกดปาไปครับ โอ้โหเฮ้ยมาดิ อือหือยังครับน่าเสียดายนะครับจับบัดได้เยอะครับโอ้โห เนี่ยครับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่เรา เราจะจับสัตว์เลี้ยงได้นะครับเราต้องวัดดวงตรงนี้นะครับเราก็จะใช้ Morning Dew ไปอีกหกอันนะครับต้องทำแบบนี้เรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ครับป่ะเดี๋ยวเรามาทำเรื่อยๆดูนะครับโอ้ผมว่าต้องเสียเสียเพชรแดงเยอะแน่เลยว่ะ เลือกเป้าหมายก่อนนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ตีแม่งเลยนะครับ อืมตีทีมาเป็นมูนะครับ อ่ะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับป่ะตีไปครับ เลือดเหลือน้อยเราค่อยกด skill นะครับทุกคน แต่ไอ้ผึ้งนี่ผมกระเด็นนะครับ มันจะยากตรงนี้นะครับ อ่ะตีต่อนะครับอ่ะเลือดเหลือปิมสุดท้ายค่อย กดนะครับแบบนี้ครับไปมาครับ slot time นะครับตรงเหมือนเหมือนกัน ผมว่าโอ้โหผมว่ามันต้องเหมือนกันอะ <laughs> กำลังจับสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับแล้วก็จะ fail ไปนะทุกคนอ่ะเพราะว่าผมทอยมาได้นั่นเองนะเอา Morning Dew ผมก็เสียไปอีกแล้วนะ <laughs> ต้องไปซื้อเพิ่มครับทุกคน วาบก่อนครับวาบก่อน คนจะได้น้อยๆนะปะจับตรงนี้ก็ได้นะปะอ่าเหลือสองตัวเนี่ยนะครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็คือว่าตีครับ <laughs> อ่ะยิงหนังกระติกมานะครับลากมาเลยนะครับปะแล้วเราก็เลือดเหลือน้อยๆครับค่อยกด skill นะครับ หวังว่าผมจะทอยได้เยอะนะครับอ่ะดูเลือดนะครับ อีกสักหนึ่งฮิตอ่ะไปเลยครับปั๊บไปนะครับ slot time เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสว่ะโอ้โห หมดละ น่าเสียดายนะครับ จะหนีไปเรียบเรียบร้อยนะครับ เสียเสียไปหกอันแล้วนะ <laughs> อ่ะต่อเลยครับป่ะยิงรัวๆครับหนังกระติกครับ อ่ะเลือดเหลือน้อยนะครับค่อยกดนะครับป่ะแบบนี้ครับ ป่าไปเลยครับ slot time Slot time เฮ้ยมาแล้วโอ้โหทุกคนเกือบแล้วครับโอ้โหช่องกลางครับตรงนี้ได้แล้วครับโอ้โห อืมขาดไปหนึ่งช่องนะครับโอ้โหช่องกลางนะครับ เย็ดแค่นะครับโอ้โหผมว่าเสียเงินเยอะเลยครับมาต่อแล้วครับป่ะยิงครับเหมือนเดิมครับยิงหนังกระติกรัวๆนะทุกคน เอ๊ะหรือว่าผมเปลี่ยนลูกดอกดีกว่าวะ ถ้ายิงแบบนี้มัน โอ้ยผมอืมมันผมรู้ละ ผมยิงได้อีกหนึ่งฮิตนะครับแบบเลือดเลือดใกล้ตายเลยนี่ยิ่งโอกาสได้นะป่ะเรามาดูตัวนี้ครับ อ่ะนี่ครับ ผมสามารถรอเลือดมันลงได้นะครับ อ่าอีกหนึ่งฮิตอ่าแล้วผมเดินนะครับอ่าเห็นไหมครับเลือดนี่เหลือปิมสุดแล้วนะครับแล้วเราค่อยกดจับแบบนี้นะครับทุกคน ไปเลยลูกพ่อ slot time มาหน่อยสีแดงสีแดง โอ้โหจบละ <laughs> เฮ้ยได้แล้วครับทุกคนเฮ้ยจับสำเร็จเย่ เฮ้ยได้แบบงงๆครับ โอ้โหเฮ้ยผมนึกว่าจะต้องเป็นแบบได้ตลอดเลยนะครับเนี่ย โอ้ได้แล้วครับนี่ครับน้องพึ่งครับน้องพึ่งฮอเน็ตครับโอ้โห เฮ้ยสีเขียวนี่คืออะไรครับเดี๋ยวผมขอดูนะครับอ๋อได้ เอ็ม เอ ที เค สามสิบสี่นะครับ M Pen ยี่สิบห้านะครับ M Bonus หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับโอ้โหคุณสมบัติแบบกลางๆหมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้เยอะนะครับไอ้ตรงข้างหลังนี่คือว่ามันเต็มอ่ามันน่าจะเต็มซิปนะครับคุณสมบัติโดยรวมนะครับซึ่งเราสามารถจับได้ จับตัวนี้หรือว่าจะไปจับตัวอื่นใหม่ก็ได้นะครับอ่ะซึ่งผมเอามาก่อนนะครับช่วงนี้เงินเงินช็อตนะครับอ่ะเราต้องดูคุณสมบัติถ้าอันไอ้ตรงนี้เกือบเต็มซิปเนี่ยถือว่าโหดเลยนะครับอันนี้ของผมเยอะสุดก็คือ Magic Damage Reduction นะ แปดจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นค่าที่เยอะสุดเลยนะค่าค่าที่ผมต้องการคือ damage แม่งได้น้อยกระจึงหนึ่งนะครับ ได้ห้าห้าสี่นะครับ อ่ะ รับเลี้ยงไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่า เรียบร้อยครับทุกคน เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ อ่า ผมเหลืออีกหนึ่งครั้งนะ ไปลองจับดูเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เป็นน้องฮอร์เน็ตอันนี้นะครับ อ่า นี่ครับ มันก็จะบอก บอกนะว่าเรามีค่าในพ่องนะครับ หนึ่งดาวนะครับ ป่ะ จับได้อีกหนึ่งครั้งครับ ลองดูครับ ป่ะ ยิงครับ ยิง ยิงให้ตายครับ เกือบแตก โอกาสได้มันจะสูงครับ ปั๊บ อ่า เลือกตัวนี้แล้วนะครับเนาะ โอ้ย ตัวใหม่ อ่ะ ยิงยิงรัวๆนะครับ เดี๋ยวมันใกล้แตกแล้วเราค่อยกด skill นะครับ เฮ้ย ไม่ไหน ผิดตัวนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งที โอ้โห อยาก อ่ะ แม่งจับยากจริงเว้ย อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงนะครับ ปั๊บ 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 อ่า แบบนี้นะครับ เลือดใกล้ใกล้แตกแล้วนะครับ ทุกคนดูหลอดเลือดไอ้ตัวนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ผมเดินหนีมาก่อนนะครับ กดจับแม่งเลยครับ ไป มา slot time เหมือนว่าถ้าเราได้ได้สามช่องตรงเนี่ย น่าจะได้เป็นตัวที่โหดนะครับ ผมว่านะ โอ้โห หนีไปได้ครับทุกคน เย็ดแค่นะครับ เออ แตกไปนะครับ อ่า ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการจับสัตว์เลี้ยงในเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เราเรียกออกมาสวยๆดูดีกว่านะครับ ต้องมาที่เนี้ยตั้งค่าออฟโลกตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ แล้วเราค่อยใส่สัตว์เลี้ยงของเราเข้าไปครับ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วกดปิดนะครับ อ่า สัตว์เลี้ยงมันจะมีค่าแบบว่า อ่า ค่าพลังงานอยู่นะทุกคน ตรงนี้นะครับ ถ้าพลังงานหมดเนี่ยมันจะออกออกมาในฉากไม่ได้นะครับ เราต้องป้อนอาหารอะไรแบบนี้นะ หรือว่าอยู่ในเมืองเพื่อฟื้นฟูค่าพลังงานให้สัตว์เรานะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดตรงออกรบตรงนี้นะทุกคน อ่า เห็นไหมครับ ก็จะได้ stat มาแล้วครับ โอ้โห ขึ้นรัวๆเลยครับนี่ อ่า แบบนี้นะ โอ้โห น้องฮอร์เน็ตก็มาเดินกับเราครับ สวยๆแบบ อ่า เห็นไหมครับ นี่นะ โอ้โห น่ารักครับ น่ารัก ข้านึกว่าเจ้าจะพาข้าไปตกปลาซะอีกเนาะ <laughs> โอ้ย สัตว์เลี้ยงพูดได้นะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องดีกว่านะครับ วันนี้ผม GHOST MAN ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีโอกาสนะผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ